ຫ້າມເຮັດ Fingo ถ้าบ่รู้รายละเอียดหรือว่าข้อมูลที่แท้จริงของ Fingo Fingo เนาะมันก็เป็นแบบเว็บไซต์ซื้อขายทั่วไปแบบคือขายคือ Lazada Shopping แต่ว่าในนั้นมันก็มีเครื่องที่ราคาถูกกว่าปกติแล้วก็แพงกว่าปกติ และตามบริษัทบอกแม่นบริษัทดีลกับบริษัทที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นบริษัทเจ้าของบริษัทโดยตรงเลย หรือว่าเป็นเจ้าของโรงงานโดยตรง แต่ว่าเครื่องในนั้นมันก็มีถูกแล้วก็มีแพง แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่เฮ็ด Fingo เนาะสำหรับผู้ที่อยากซื้อเครื่องในนั้นของมันของมันอยู่แล้วหั้นนะ เพราะว่าเวลาเราแบบว่ามันก็คือกันกับบ่ได้มีการลงทุนเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลาเราจ่ายเงินซื้อเครื่องไปเนาะ เราก็ได้สินค้ามา แต่ว่าเวลาที่ได้สินค้านั้นมันค่อนข้างสำหรับเราค่อนข้างโดน เพราะว่ามันว่าแต่สิบหาสิบห้าวัน ตอนนี้เราก็สั่งเครื่องไปแล้วเนาะ เราก็ลองสั่งเครื่องเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้มันมีแพ็กเกจที่สามารถเป็นสมาชิกสร้างรายรับได้เลย แม่นแปดแปดเก้าเนาะก็แปดเก้าเก้าก็คือแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น แต่ก็ได้สินค้ามา คือธิดาเองก็เลือกซื้อสินค้าที่ธิดาอยากได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลองสั่งเบิ่ง เดี๋ยวนี้สั่งไปวานนี้เนาะ แต่บ่รู้ว่าจักวันมันจะได้เครื่องมันเขียนในนั้นก็ประมาณในระหว่างสิบห้าวันลงมา แต่ว่าเราก็บ่ทันรู้ว่ามันจะได้ในตัวจริงจักวัน ถ้าได้โดนหรือว่าได้ไวจั่งใดเนาะ จะมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าการเฮ็ด Fingo นี้ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดให้เป็นธุรกิจเนาะ ตัวนี้ก็ต้องระวังแหน่ เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันหาก็เข้ามา มันเป็นเว็บไซต์เนาะ เป็น เป็นสิ่งที่หาก็เข้ามา และบ่รู้ว่าเครื่องก็มีหลายคนอยู่เนาะที่เราไปอ่านแบบคอมเมนต์อิหยังว่า ลางบางคนก็สั่งเครื่องไปแล้ว แต่ก็บ่ได้เครื่องก็มี หรือว่าก็เวลาสั่งเครื่องไปแล้วอยากอันนี้คืนก็บ่รู้จะติดต่อหาไผ การติดต่อมันก็ยากเนาะ แบบว่ามันบ่มีแบบแบบตัวตนที่จะมาแนะนำเราเลยว่าบ่มีพนักงานที่จะให้เราติดติดต่อหั้นนะ ติดต่อได้ง่าย ดังนั้นเนาะ แต่มันก็ดีญ้อนว่าถ้าเฮ็ดมันก็มีผลตอบแทนกลับคืนมา คือสมมุติว่าเราเฮ็ดแล้ว เราเอาลิงก์ของเราไปแนะนำคนอื่น แล้วคนอื่นหั้นซื้อเครื่องในลิงก์ของเรา เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากนั้น เวลาเราซื้อเครื่องเองเราก็ได้เปอร์เซ็นต์หรือว่าได้เครื่องที่มันลดราคาลง ตัวนี้มันก็ถูกลง ดังดังนั้นเนาะ ตัวนี้เราก็มาอัปเดตตอนนี้ก่อนว่า ผู้ใดสิเฮ็ด Fingo ต้องไปศึกษารายละเอียดคักแน่เนาะ สมมุติว่าถ้าเราเฮ็ดแล้ว แล้วเราไปเราบ่ทันเข้าใจแต่เราไปแนะนำผู้อื่น ผู้อื่นหลายคน บางเทื่อเราสั่งเครื่องไปเป็นร้อยรายการ มันอาจบ่ได้เครื่อง มันก็เฮ็ดให้เงินแต่ละคนเสียเทื่อละน้อย แต่มันก็เป็นจำนวนหลายได้ เท่านี้เนาะ มื้อนี้เป็นจั่งใดเราจะมาอัปเดตเรื่อง Fingo กันใหม่ ให้กด Subscribe ติดตามเพจ